ส uce. บายดีพี่น้องมัอนี้มาพบกับซ่องเจนบ่าวลาวน้อพี่น้องมันนี้เราจะไปทะเลพี่น้องไปหาปูหากุ้งพี่น้องไปหาปลาน้พี่น้องช่วงนี้ก็ช่วงฝนตกเนาะพี่น้องช่วงหยุดงานเน้ะพี่น้องไปแต่เศร้าพี่น้องไปพี่น้องไปเบิ่งกันเลยว่าเสียน้อยนื้อหลายพี่น้องไปดูกันเลยพี่น้องนี่พี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศพี่น้องแต่เศร้าพี่น้อง ตอนนี้ก็เจ็ดโมงแล้วพี่น้องม,ม,ม,มาหาปลากันคือเก่าพี่น้องตอนนี้น้ำกำลังขึ้นนะพี่น้องอันนี้นก็เป็นตึกแหนะพี่น้องกันตึกแหพี่น้องเรื่องบรรยากาศพี่น้องน,น้ำกำลังขึ้น พี่นอ้องงามนี่พี่น,อน้องบรรยากาศสดๆใหญ่ันไม่แนะ่ยกวุาตึกฝานะ่ยุดแล้วขดนะ นี ì, on, ่พี่น้องได้เลยพี่น้องงอมได้เลยกระปูพี่น้องนี่นี่พี่น้องได้เลยกระปูครับพี่น้องงอมต่อเลยพี่น้องมาพี่น้องงอมต่ออีกพี่น้อง ngon phi nặng ngon cái buồng cái này phi nặng nè phi nặng này phi nặng nè cá phù ngon này phi nặng nè cái ông phi nè นี่ได้เลยพี่น้องกุ้งพี่น้องนี่ได้เลยพี่น้องนี่ตัวใหญ่เลยพี่น้องนี่พี่น้องหลังจากที่เรางมกุ้งมากับที่เดระมาณนี้พี่น้องเกือบเต็มเลยพี่น้องนี่กุ้งพี่น้องนี่สดๆเลยพี่น้องนี่ นี่ตัวใหญ่พี่น้องนี่แต่กุ้งพี่น้องขึ้นไม่ใหม่เลยตอนงมกับชิบูเตรทายพี่น้องเบิร์นน้องมีคนจับกล้องพี่น้องเลยถ่ายถ่ายคนเดียวพี่น้องกุ้งพี่น้องขึ้นมาสดๆเลยพี่น้องตัวใหญ่พี่น้องเต็มเลยพี่น้องแต่กุ้งนี่พี่น้องเต็มตะกร้าเลยเนาะ นี่พี่น้องมีแต่กุ้งพี่น้องนี่พี่น้องอันนี้จะเป็นปลาที่ตื๊กได้พี่น้องนี่พี่น้องสดสดเลยพี่น้องนี่ปลาพี่น้องนี่ตัวใหญ่พี่น้องนี่นี่พี่น้อง,ลองปลา,าสดๆเลยพี่น้องนี บางอากาศพี่น้องบางพี่น้องน้ำทะเลกำลังขึ้นพี่น้องนี่ตอนนี้ก็เก้าโมงแล้วพี่น้องน้ำขึ้นเลยพี่น้อง เบ่งบรรยากาศพี่น้องนี่พี่น้องหลังจาแกแถวขึ้นมาจากทะเลพี่น้องนี่เบ่งพี่น้องตอนนี้ก็ตอนนี้ก็เถียงเลยเนาะพี่น้องตอนนี้เรากำลังกลับบ้านนะพี่น้องบริเวณพี่น้อง ตอนนี้หอไก่สิกับนะพี่น้องว้พอกันอยู่บ้านพี่น้องนี่พี่น้องอันนี้กะชเป็นกุ้งที่ห่างงมได้พี่น้องนี่ประมาณสี่โลพี่น้องนี่ี่กุ้งตัวใหญ่เลยพ,พ,พี่น้องนี่นกกพี่น้องกุ้งสดๆใหม่ๆเลยพี่น้องนี่เต็มตะกาแเลยพี่น้อง ยาชิมะเทชิกาละมังพี่น้องน้องนี่พี่น้องมันสี่โลเลยพี่น้องนี่นี่พี่น้องสดๆเลยพี่น้องน,น,น,สดสดน,นี่เป็นกุ้งเนาะพี่น้อง นี่ก็สิเป็นปลาพี่น้องปลายัางพี่น้องเป็นปลาทรายนี่พี่น้องเมื่อพี่น้องกุ้งนะพี่น้องโตใหญ่แล้วพี่น้ององ,งามๆเลยพี่น้องส,สดๆใหม่ๆเด้อพี่น้องคนแากนี่เฮงมมันก็นอยู่ แถวแถวหินนะพี่น้องแลว้วก็อยู่ตามทรายนะพี่น้องงมงมเอาได้พี่น้องจนะโซดใหม่ๆนะพี่น้องนะกุ้งจะเสพนะพี่น้องนะนี่ได้กระมังหนึ่งนะพี่น้องมาสี่โลนะฮะโลพี่น้องนะนี่พี่น้องอันนี้ก็ทีเป็นปูนะพี่น้อง ที่ห่างมมาพี่น้องนี่ที่เป็นปูพี neck. ่น้องนี่พี่น้องนี่ที่เป็นกุ้งครับพี่น้องเต็มเลยพี่น้องประมาณสี่โลพี่น้องกุ้งพี่น้องสดเลยพี่น้องขึ้นใหม่ใหม่เลยพี่น้องกุ่มนี่พี่น้อง กรุงสดๆเลยพี่น,อน้องนี่นี่พี่นอ้องกรุงหาพี่นอ้องนี่พี่นอ้องประมาณสี่ห้าโลนะพี่น้องนี่พี่นอ้องอันนี้ที่เป็นปลาหน่อพี่น้องนี่ ปลาสดๆเล้วพี่นอ้องมาขึ้นมาจากทะเลเลยพี่น้องนี่สดเลยพี่น้องมาเยอะพี่น้องเหมือนี่เดืทั้งปลุกทั้งปูทั้งปลานะพี่น้องนี่พี่น้องหลายพี่น้องพี่น้อง นี่พี่น้องอันนี้ก็สชิเป็นกุ้งเนาะพี่น้องนี่สดสดเลยพี่น้องอันนี้ก็สชิเป็นปลาพี่น้องอืมพี่น้องสดสดเลยนี่อันนี้ก็สชิเป็นป,ปูเนาะ,ะพี่น้องทั้งปูทั้งปลาเนาะพี่น้องอืมพี่น้องสดสดเลยพี่น้องโอเคเนาะพี่น้องตอนนี้เราก็มาห,หอดบ้านเลยพี่น้อง เขาก็ได้กุ้งได้ปูได้ปลาพี่น้องก็ได้ลายพิจิควรนะพี่น้องปลาก็ได้อยู่ประมาณสองโลพี่น้องกุ้งก็ได้ประมาณสามสี่โลนะพี่น้องแล้วก็ปูก็ได้ประมาณสองโลนะพี่น้องได้ปลาลายไปได้พี่น้องช่วงนี้ก็ช่วงฝนตกนะพี่น้องไปหาปลาอยู่ทะเลนะพี่น้องโอเคเนาะพี่น้องไว้พอะกันคลิปหน้าพี่น้องว่าเขาเช็ดคลิปยังนะพี่น้องรอติดตามเลยพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอคำว่า สวัสดีและสบายดีพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องบอลนี่ขันนี่ประกานี่นี้อม่เลาเาแ้ว,วง,ง,ง้